สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากเวียดนาม มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The Ancestor สาปบรรพบุรุษ เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง เมื่อพวกเขาพบเจอเหตุการณ์ประหลาดที่อยู่ในบ้านของบรรพบุรุษ ไม่หนำซ้ำลูกสาวคนเล็ก ยังถูกอะไรบางอย่างตามมาเล่นงานอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาก็พบกับทาน หนุ่มพ่อไม้ลูกสองที่เพิ่งสูญเสียภรรยาจากโรคมะเร็ง ลูกๆของเขาก็ยังทำใจไม่ได้ โดยเฉพาะเย็น ลูกสาวคนเล็กที่มักจะฝันเห็นแม่อยู่บ่อยๆ แต่ฝันอันนั้นมันก็ไม่ใช่ฝันที่ดี เย็นเธอเห็นว่าแม่มีสภาพเป็นผีที่น่ากลัว และหลังจากนั้นอาการของเธอก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ทานผู้เป็นพ่อเขาจึงตัดสินใจ พาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่อื่น ซึ่งเป็นบ้านของบรรพบุรุษที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง ในระหว่างทาง เย็นก็ได้นอนหลับ และเธอก็ฝันเห็นแม่เหมือนทุกครั้ง หลินพี่สาวคนโตก็เห็นว่าน้องอาการไม่ค่อยดี เธอจึงรีบเข้ามากอด พร้อมกับปลอบใจว่าสิ่งที่เห็นเป็นเพียงฝันร้ายเท่านั้น และพอไปถึงที่นั่น พวกเธอก็ไม่อยากจะเชื่อในสายตาตัวเอง พอพวกเธอเห็นว่าบ้านที่จะอาศัยอยู่ มันมีสภาพเก่าทรุดโทรมราวกับบ้านผีสิงแถมยังมีรูปบรรพบุรุษได้ตั้งอยู่บนแท่นบูชาอีกด้วย พอถึงตอนค่ำความเงียบสงัดก็เริ่มเข้ามาเยือน แถวนั้นดูวังเวง ไม่มีผู้คนเข้ามาย่างกาย และด้วยความที่บ้านไม่มีใครอยู่มานาน ไฟฟ้าจึงถูกตัด มีเพียงแสงสว่างจากตะเกียงไฟเล็กๆ ที่คอยส่องให้ผ่านพ้นคืนนี้ไป พอถึงกลางดึก หลินก็มีเหตุจำเป็นที่ต้องตื่นไปเข้าห้องน้ำ และเธอก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้ มันมีอะไรบางอย่างแปลกๆ ขณะเดียวกัน เธอก็ได้พบกับเงาประหลาด พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักอย่างน่ากลัว เธอจึงเดินตามเสียงนั้นไป จนสุดท้ายก็ไปถึงห้องบูชาบรรพบุรุษ จู่ๆประตูที่เธอเปิดออก มันก็ถูกปิดเข้าอย่างแรง เธอก็งงอยู่นะครับ ว่าเป็นไปได้ยังไง แต่พอเธอเปิดประตูออกมาอีกครั้ง เธอก็เห็นว่าเย็นได้มายืนอยู่ต่อหน้า ด้วยอาการนอนละเมอ เธอจึงเรียกให้พ่อรีบมาอุ้มตัวของน้องกลับเข้าไปในบ้าน ต่อมา หลินก็เห็นว่าหัวใจของเย็นได้เต้นเร็วผิดปกติ พ่อจึงบอกว่าอาการที่น้องเป็นอยู่เขาเรียกว่าฝันร้ายจนทำให้เกิดความเครียดสะสม และถ้าพวกเรายังอยู่ที่บ้านหลังเก่า น้องอาจจะมีอาการแย่ลงก็เป็นได้ วันต่อมา เย็นก็ได้เล่าความฝันให้กับลินฟัง เธอบอกว่าเห็นแม่กำลังจะตาย และตอนนั้นก็มีคนอื่นอยู่กับแม่ด้วยแต่เธอก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ขณะเดียวกัน ท่านก็บอกว่าไฟฟ้าใช้ได้แล้ว และวันนี้เขาก็จะขอตัวออกไปทำธุระอยู่ข้างนอกสักพักเขาจึงอยากให้หลินช่วยทำความสะอาดบ้านรอหลินก็ตอบตกลงนะครับ และขณะที่ทำความสะอาดเธอก็แทบจะสำลักฝุ่นตาย และเธอยังเห็นอีกว่ามีแปรงสีฟันเก่าๆและหวีที่มีเส้นผมติดอยู่ มันก็ทำให้เธอรู้สึกกลัวบ้างเล็กน้อยแถมบริเวณบ้าน ยังมีหลุมขนาดใหญ่ ที่ถูกปิดด้วยโซ่ตรวนอย่างแน่นหนา ต่อมา ในขณะที่ลินจะเอาผ้าไปตากจู่ๆเธอก็เห็นว่ามียายแก่ ได้ยืนมองเธอมาจากไกลๆในตอนนั้นก็เป็นกลางวันแสกๆนะครับหลินจึงรวบรวมความกล้าแล้วเดินเข้าไปหายายแก่ใกล้ๆแต่พอไปถึงเธอก็ต้องแปลกใจ เพราะเธอเห็นว่าที่นั่น มันไม่มีใครอยู่เลยสักคน ขณะเดียวกัน เย็นก็ได้เข้ามาทักและเธอก็ชวนให้หลินไปเล่นด้วยกัน ในตอนนี้เองหลินก็ได้พบกับยายแก่คนนั้นอีกครั้งเธอจึงเชื่อว่าสิ่งที่เห็นไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่นอน ด้วยความกลัวเธอจึงพยายามวิ่งหนีแต่ยายแก่คนนั้นก็พุ่งเข้ามาตะครุบเธอ หลินที่ตกใจ เธอจึงกรีดร้องจนสุดเสียงโชคดีที่เย็นได้เข้ามาช่วย หลินจึงถามนะครับว่าเธอเห็นยายแก่คนนั้นหรือเปล่า ทางด้านเย็นก็บอกว่าเห็นแต่ยายแก่วิ่งเข้าป่าไปแล้ว หลินที่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงกลัวว่าจะเกิดอันตรายเธอจึงรีบดึงมือน้องกลับเข้าไปในบ้าน วันต่อมา ท่านก็ได้แนะนำคุณฮันครูสอนพิเศษให้กับเด็กๆได้รู้จักซึ่งฮันก็ได้กล่าวทักทายพร้อมหยิบตุ๊กตามอบให้กับเย็น และคุณฮันก็บอกนะครับ ว่าเมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็กแม่ของเธอเอาตุ๊กตาตัวนี้มอบให้ เวลาที่เธอกลัวหรือนอนไม่หลับเธอก็จะกอดมัน และไม่ต้องแปลกใจ ว่าทำไมเธอถึงรู้เรื่องนี้ก็เพราะเธอเคยเรียนจิตวิทยามาก่อน ท่านจึงเอาเรื่องของเย็น มาปรึกษากับเธอ จากนั้นคุณฮันก็บอกว่าเธอมีเซอร์ไพรส์เธอได้พาเด็กๆไปที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งสภาพของห้องก็ถูกตกแต่งอย่างสวยงาม ท่านก็บอกนะครับว่าเขากับคุณฮัน ได้แอบตกแต่งห้องพวกนี้เอาไว้ให้ ซึ่งห้องแรกก็เป็นห้องของเย็นส่วนห้องถัดไปก็คือห้องของหลิน พวกเด็กๆก็พากันดีใจ ที่พวกเธอจะได้ห้องใหม่ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น ในขณะที่หลินกำลังนั่งเล่นอยู่ในห้อง จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเด็กเธอจึงคิดว่าน่าจะเป็นเสียงของเย็น แต่พอเธอเดินเข้าไปดูเธอก็เห็นว่าเย็นกำลังนอนหลับอยู่ และเสียงพวกนั้นก็ยังไม่หาย เธอจึงเดินมาดูที่บ้านข้างๆ ปรากฏว่ามีเด็กผู้ชาย ได้วิ่งผ่านหน้าไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความสงสัย ว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร เธอจึงจะเข้าไปดู แต่ประตูมันก็ถูกล็อกนั่นจึงทำให้เธอ ได้สอดโทรศัพท์เข้าไปในช่องเพื่อจะบันทึกวิดีโอ สักพัก ก็มีเสียงคนแก่ได้ร้องดังขึ้นเธอตกใจ จนทำโทรศัพท์ร่วงหลุดมือ และในตอนนั้น เย็นก็กรีดร้องจนสุดเสียง นั่นจึงทำให้หลินต้องรีบวิ่งกลับไปดู พอไปถึงเธอก็เห็นว่าเย็นอาการกำเริบเธอจึงพยายามจะปลุกแต่พ่อกับคุณฮันก็ได้เข้ามาห้าม และคุณฮันก็บอกว่าถ้าปลุกให้เย็นตื่นตอนนี้เธอจะมีอาการตื่นตระหนกอาจเป็นอันตรายได้ ควรปล่อยให้เธอตื่นด้วยตัวเองจะดีกว่า แต่สำหรับเย็นแล้วเธอกลับต้องการให้พวกเขาปลุกเธอนะครับเพราะในความฝันมันช่างทรมานเธอร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยิน และตั้งแต่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้ อาการของเธอก็ไม่มีท่าทีจะดีขึ้น นอกจากจะฝันเห็นแม่แล้วเธอยังเห็นปีศาจร้ายได้มาวนเวียนอยู่อีกด้วย พอเย็นหลุดออกมาได้เธอก็สะดุ้งตื่นพร้อมกับสีหน้าไม่ค่อยสู้ดี พอที่เห็นแบบนั้นเขาจึงรีบเข้ามาปลอบเธอ หลังจากเหตุการณ์สงบลง ลินก็ได้มาทำอาหาร และเธอก็นึกถึงคำสอนของแม่ที่บอกว่าการเป็นผู้หญิงต้องทำได้ทุกอย่าง และที่สำคัญคนเป็นพี่ต้องปกป้องน้องให้ถึงที่สุด พอทำอาหารเสร็จเธอก็ได้เอามาเสิร์ฟและเธอก็เริ่มระแวงว่าคุณฮันอาจจะเข้ามาแทนที่แม่ของเธอก็เป็นได้ เมื่อถึงกลางดึก ลินก็ต้องสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย เธอเข้าไปล้างหน้าในห้องน้ำและจู่ๆก็มีเสียงแปลกๆที่ดังมาจากห้องของเย็น นั่นจึงทำให้เธอเดินเข้าไปดูปรากฏว่ามีใครบางคน ได้มานั่งทับร่างของเย็นอยู่ แต่พอเธอเปิดไฟ คนคนนั้นก็ได้หายไป ลินที่รู้สึกแปลกๆเธอจึงหยิบเอาเครื่องเล่นขึ้นมาฟัง นั่นจึงทำให้เธอรู้ว่าสิ่งที่เย็นฟังมาตลอดมันเป็นเสียงของคุณฮันที่พยายามลบความทรงจำเรื่องแม่ เช้าวันต่อมา ลินก็ได้เล่าเรื่องที่เจอให้กับพ่อฟัง และเธอก็ถามว่าแท้ที่จริงแล้ว คุณฮันมาทำอะไรอยู่ที่นี่กันแน่ โดยฉากนี้ลินไม่กล้าถามตรงๆนะครับ พ่อที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกแต่ลินก็ไม่เชื่อเพราะเธอรู้สึกว่าคุณฮันจะรู้ไปหมดทุกอย่างเหมือนกับเป็นผู้เชี่ยวชาญ และแน่นอนว่าลินเธอไม่ได้คิดไปเองเพราะตอนค่ำ เย็นก็มีอาการฝันร้ายอีกแล้วเธอเล่าว่าในฝันมันมีปีศาจและคุณฮันกำลังยืนอยู่ นั่นจึงทำให้เธอยิ่งมั่นใจ ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล วันต่อมา ลินที่รู้สึกไม่ไว้ใจคุณฮันเธอจึงชวนน้องออกไปเล่นข้างนอก และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนนะครับพอหลินไม่ได้ไปไหน พวกเธอแอบดูพฤติกรรมของคุณฮันอยู่ห่างๆซึ่งเธอก็เห็นว่าพ่อกับคุณฮันมีท่าทีเหมือนกับคู่รักกำลังทะเลาะกัน แต่ในตอนนั้นก็มีหน้าของยายแก่ได้โผล่มาจากข้างล่างด้วยความตกใจ หลินจึงเผลอผลักน้อง และข้อซ้ำกำซัดอะไรก็ไม่รู้พื้นที่ตกลงไป มันก็ดันเป็นหลุมลึกอีกด้วย เหตุการณ์นี้พ่อก็ได้บ่นให้กับลินจนหูชา ว่าเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องได้รับอันตราย ขณะเดียวกัน พวกชาวบ้านก็ได้มาช่วยค้นหาเย็นอีกแรง ทุกอย่างอยู่ในความวุ่นวาย ส่วนลินก็นั่งหงอย ไม่พูดไม่จากับใคร ตัดฉากมาที่เย็น ตอนนี้เธอได้ตื่นขึ้นมาแล้ว และเธอก็พบว่าตรงที่เธอตกลงไป มันดูคล้ายอุโมงค์อะไรสักอย่าง เธอจึงพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่เป็นผล นั่นจึงทำให้เธอ ได้เดินตามอุโมงค์ไปเรื่อยๆ และด้วยความมืดที่ทำให้มองไม่เห็นทาง จู่ๆเธอก็จับไปโดนมือของใครบางคน ซึ่งคนคนนั้นก็เป็นผู้ชายร่างใหญ่ เขาดูไม่มีสติ และก็พยายามจะทำร้ายเธอ แต่โชคดีที่เธอสามารถหนีออกมาได้ และสถานที่ที่หนีออกมา มันก็ดูคล้ายกับโรงพยาบาล แถมยังมีผู้ป่วยอยู่เต็มไปหมด เย็นก็เดินดูไปเรื่อยๆ จนสุดท้าย เธอก็ได้พบกับรูปของฮัน พร้อมกับใบประกาศเฉพาะทาง ที่บอกว่าคุณฮันเป็นนักจิตวิทยา และบังเอิญเธอก็เห็นอีกว่า ในจอมอนิเตอร์ พ่อของเธอก็มีอาการชักเกร็ง คล้ายกับที่เธอกำลังเป็นอยู่ และคุณฮันก็เป็นคนรักษาให้กับเขา ส่วนหน้าจออื่นๆ ก็มีแต่คนแปลกหน้าได้โผล่อยู่เต็มไปหมด แต่จู่ๆเย็นก็เห็นนะครับ ว่าใบหน้าของหลินได้ติดเข้ามาในกล้องด้วย เธอจึงรู้เลยว่า ตุ๊กตาที่ได้มา มันมีกล้องได้แอบติดเอาไว้ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เย็นก็ถูกใครบางคนมาทำให้สลบ และในตอนนั้น เธอก็เริ่มจำได้ ว่าแม่ของเธอเสียชีวิตยังไง แม่ของเธอได้ฆ่าตัวตาย ไม่ใช่ตายจากโรคมะเร็งตามที่เรารู้ และที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเย็นอยู่ในเหตุการณ์ด้วย เพียงแต่เธอถูกฮันสะกดจิต จนทำให้จำอะไรไม่ได้ พอทุกคนได้มาพบกับเยน ทางด้านลินที่เป็นห่วงน้อง เธอจึงรีบเข้ามาหา และบอกว่าขอโทษ แต่ตอนนั้นลินก็เห็นว่าในห้องมันดูแปลกๆ ซึ่งคล้ายกับโรงพยาบาล ฮันจึงยอมสารภาพความจริง ว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านบรรพบุรุษอะไรหรอก แต่เป็นศูนย์บำบัดผู้ป่วย ที่มีอาการเกี่ยวกับทางจิต และท่านก็ยอมรับอีกว่า ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้ น้องก็จะไม่มีวันหาย แต่จู่ๆเย็นก็ได้ตื่นขึ้นมา เธอก็จำได้แล้วว่า ในวันนั้นแม่ของเธอเสียชีวิตยังไง เธอจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดต่อหน้าทุกคน นั่นจึงทำให้หลินได้โกรธพ่อเป็นอย่างมาก ที่เขาโกหกเธอมาตลอด พอเธอได้กลับมาที่บ้าน เธอก็เก็บตัวเงียบอยู่แต่ในห้อง จนเวลาผ่านไปหลายวัน หลินก็แอบเห็นว่า พ่อของเธอกำลังพูดอยู่คนเดียว เธอจึงพยายามจับใจความ จนรู้ว่าพ่อกำลังคุยอยู่กับแม่ เธอจึงมั่นใจว่าตอนนี้พ่อได้เสียสติไปแล้ว วันต่อมา ในขณะที่ลินกำลังนอนพักผ่อน จู่ๆตัวของเธอก็ไม่สามารถขยับได้ และเธอยังเห็นอีกว่า มีใบหน้าของผีได้โผล่เข้ามาหลอกเธอแบบเต็มๆ แต่โชคดีที่เย็นได้เข้ามาช่วย อาการนั้นจึงได้หายไป หลินที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงไปบอกกับพ่อ ว่าพวกเธอจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว แต่พ่อก็สั่งห้ามไม่ให้พวกเธอหนีไปไหน ในตอนนั้นเขาดูอารมณ์ร้อนแถมยังทำร้ายลินอีกด้วย พอตะวันเริ่มลับขอบฟ้าก็ดูเหมือนว่าสติของเขาจะหลุดเขาเก็บตัวอยู่ที่ชั้นบนคนเดียว และตรงข้างล่างก็เอาแผ่นไม้มาปิดเอาไว้อย่างแน่นหนา ลินที่เห็นว่ามันแปลกๆเธอจึงเอาขวานพังแผ่นไม้เข้าไป และเธอก็บอกให้น้องยืนรออยู่ข้างล่าง พอเธอได้เดินขึ้นไปดูปรากฏว่าที่ข้างบน มันมีการจุดเทียนเหมือนกับจะทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง จู่ๆพ่อของเธอก็บอกว่า วันนี้เขามีความสุขมากๆที่ฮันได้ทำให้เขาพบกับภรรยาอีกครั้ง และเขาก็พร้อมที่จะตายตามเธอไป พอพูดจบเชือกที่ถูกมัดอยู่กับก้อนหิน มันก็ดึงเขาขึ้นไปข้างบน ลินที่เห็นแบบนั้นเธอก็รีบเอาขวานไปตัดเชือกออกแต่พ่อก็ยังไม่ละความพยายามเขาวิ่งหนีลงมาข้างล่างพร้อมกับเอาตัวของเย็นไปซ่อนเอาไว้ ลินที่ไม่มีทางเลือกเธอจึงรีบไปขอความช่วยเหลือจากฮัน แต่ดูเหมือนว่า ฮันจะไม่สามารถช่วยได้ เพราะในขณะที่เธอกำลังสะกดจิต จู่ๆฐานก็ได้ต่อยเป้งเข้าที่คุมตาของเธอ จนเธอเมบเอ็ดเลียดลงไปที่พื้น และก็มีมือประหลาดได้มาลากเธอเข้าไปในมุมมืด แน่นอนครับตอนนี้ทานเขาไม่มีสติแล้วเขาถูกฮันสะกดจิตจนจะกลายเป็นคนบ้า เขาอุ้มเอาตัวของเยนขึ้นไปที่ระเบียงกะว่าจะจบชีวิตที่นี่ และตอนนี้ปีศาจที่อยู่ในบ้านก็ได้ปรากฏตัวออกมา และมันก็ทำให้เขาเห็นภาพหลอนว่ามันคือภรรยาของเขาจริงๆหลินจึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้พ่อมีสติเธอบอกว่าการตายของแม่ ไม่ใช่ความผิดของใคร แล้วตอนนี้เราก็ควรปล่อยแม่ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า ทันที่ได้ยินแบบนั้นสติของเขาก็เริ่มกลับคืนมา เขาเอาตัวของเย็นมอบให้กับหลินแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ปีศาจก็พุ่งเข้ามาเล่นงานจนทำให้เขาตกลงไปข้างล่างแต่โชคดีที่เขาไม่เป็นอะไรมาก หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นพวกเขาทั้งสามก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านหลังเดิม และพวกเขาก็มีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอีกครั้ง ส่วนทางด้านฮันเธอก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับเธอถูกผู้ป่วยจับเข้าไปทรมาน อย่างที่เธอเคยทำกับพวกเขามาก่อน และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องก็พอใช้ได้ ถึงความสยองของหนังจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ แต่ด้วยการเขียนบทที่มีชั้นเชิง มันก็ทำให้เราจินตนาการไปได้หลายอย่าง ว่าสิ่งที่เห็นใช่ผีจริงๆหรือเปล่า หรืออาจเป็นแค่ภาพหลอน ที่เกิดขึ้นจากการสะกดจิตเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ